โอ้ยสบายดีแม่
โดยสบายดีทั้งแม่
โดยสบายดี
สบายดี
และ
น้องสา
สาวสาเนาะ
สบายดี
เพิ่นเฮ็ดหยังอยู่นะเมื่อกี้เนี่ยเพิ่นคือเห็นเพิ่นย่างเพิ่นลุกไป
อืม
เพิ่นหากินน้ำ
ใช่ โอ้เพิ่นกินน้ำบ่
โดยเนาะ
หาก็ลุกไปนอน
ทางเฮากับสาวพวงกะหาสีมาเนาะ
ก็มามื้อแรกเนาะ
มามื้อแรกยังบ่ได้มาจักเทื่อเนาะกะมามื้อแรก
ยังบ่ฮู้เนาะ
ยังบ่ฮู้
อาการของเพิ่นเป็นจั่งใดบ่
เออ
อาการเพิ่นก็ สิแหละเรื่องเชิงเช่งสิแหละ
อื ม
ไข้กว่าเก่าบ่คือว่าแนวใด
ไข้อยู่ เพิ่นเป็นไข้ได้มื้อนี้เพิ่นน่ะ
อืม
อ๋อบ่สำบาย
นอน สบาย
เพิ่นเป็นไข้ติแม่
เป็นไข้ บ่ได้กินข้าวได้2มื้อ3มื้อเลยกินข้าว
เพิ่นจื้ออยู่บ่แต่คนมาน่ะจื้ออยู่บ่
จัก
จื้ออยู่บ่สตินี่
จื้อบ่นี่ได้บ่รู้
สติมาเลยอยู่จื้อบ่
จื้อบ่กันนี่
ฟังแม่เอ้ยถามนะ
จื้อบ่ จื้อบ่สาวดวงนี่
จื้อบ่นี่จื้อบ่ใช่
จื้อบ่
ฮะจื้อบ่
จักอยู่บ่ชื่อนี่น่ะ
จื้ออยู่บ่
จักบ่สะดวก
จื้อบ่ว่าเคยดิ้นนำกันแต่กี้น่ะ
เพิ่นเคยดินกับเราบ่สะดวก
แม่นเคยดิ้นอยู่เนาะนาใกล้กันเพิ่นก็เที่ยวไปนากันเด้เที่ยวไปนา
โอ้
แม่นบ่
ข่อยเรื่อยเด้
เพิ่นเคยเพิ่นลึงน่ะ
แม่น
สาวดีเพิ่นก็ลึงเด้สาวดีเว้านั่นแล้วก็สาวบุญมีก็ลึงคือกัน
อืม
แม่น
นา ใกล้กันอยู่เนาะ
อืม
เพิ่นเคยไปดิ้นนำอยู่เพราะว่าก็บ่ได้เคยมาหาเพิ่นจักเทื่อเนาะก็หาสิมาครั้งแรกกับสาวพวงเหมือนเนาะ
แม่น
โดยปกติก็มาหลายเทื่อแล้วล่ะ
อืม
<laughs> แต่โดนๆจังได้มาเยี่ยมมายามน้องเพิ่นเนาะโดนๆจัง
แม่น
อืม
มาหาน้องเพิ่นเทื่อนึง มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสมาหาน้องเพิ่นมื้อนี้ก็
คือได้ยินแต่เก่าน่ะเพิ่นบ่ได้ย่างบ่
บ่ได้ย่างแต่ตอนอยู่นานะ
เดี๋ยวนี้น่ะย่างแล้วเนาะ
ย่างได้
อืม
คือว่าเพิ่นยังเพิ่นไปกวดทางไทยบ่
ไป อยู่ฝั่งไทยพุ่นไปบนบกพุ่นแหละ
อ๋อ ไปหาหมอเนาะอยู่ทางไทยเพิ่นว่าคือเพิ่นยาก็ถือว่าไข้แน่เนาะ
แม่น แม่น
ถือว่าย่างติ
แต่กี้ก็คือว่าเพิ่นบ่ได้ย่างบ่
ย่างบ่ได้
เพราะว่าเคยเห็นอันคลิปนำตู้ซิดได้เพิ่นไปเนาะ
ย่างบ่ได้
อืมเพิ่นอยู่
แต่ตอนนั้นนะ
อืม
นา มาอยู่เฮือนนี่แต่หล่นนะบ่
ที่เก่า2 เดือนแล้ว
อ๋อ
โอ้แต่กี้อยู่นาเนาะนอนอยู่นา
อยู่นา อยู่นา
บัดนี้พามาอยู่เฮือนบัดเนาะ
แม่น
อืม
แต่อยู่นามันสิยากน้ำอาบน้ำหยังเพื่อเฮาสิหยงได้
อืม
ยากหลายอันหลายอย่างเนาะแม่เนาะ
ไปเข้า แม่น
ก็เลยได้พาน้องเพิ่นมาเฮือนเนาะ
เข้ามาอยู่เฮือนบัดนี้เพิ่น
มา
ว่าสิเข้ามาก็เพิ่นมียากินเด้
โอ
เอ้
อ๋อ
โดยโดย
อ
แต่ตอนอยู่นานั่น มันบ่มียากินเนาะ
อ๋อแต่อยู่นานั่นท่านได้กินยาเทื่อ
โดยบ่ทันได้กิน
แบบว่าอยู่แต่นาอย่างเนาะบัดนี้อันยังไผอันพาไป
ตะกึม
อ๋อทางสาวกึมบัดนี้เพิ่นให้มาอยู่เฮือนแล้ว
อืม
โดย
ก็ไปเอายาอยู่พังไทย
แม่น
จะมากิน
แม่น
ถือว่าไข้แน่ย่างได้แน่เนาะ
อืม ถือว่าอาการเพิ่นก็อยากไข้นี่เนาะเพราะว่าทั้งสะดวงก็เห็นหลายซ่องเอาลงเนาะเพราะว่าก็ถือว่าไข้กว่าเก่าอยู่เนาะ
โดย
แม่น
โดย
แต่กี้เพิ่นจน
เพิ่นก็บ่ได้ปากนำไผบ่
ปากนำแม่
เออคนอื่นเพิ่นบ่ได้ปากเนาะ
อืม
ปากอยู่ก็ไปมันถามก็ปากอยู่ดำบาด
เออ
อืมอันกินข้าวแล้วบ่มื้อนี้กินได้ข้าวเที่ยงน่ะ
บ่ได้กินเลยมื้อนี้นะ
อ๋อ
เพิ่นกินหยังจ้ะแม่มื้อนี้น่ะ
กินขนมพุ่นว่ะ
โอ้อนว่าเห็นนั่นพ่อฮักเพิ่นมาบ่
เอ
มื้อนั้นน่ะบ่
โดย
มา
โอ้เห็นนำคลิปอันว่าสาวมุก
อืม สาวมุกละวันเอามา
ดาวันเพิ่นเอาลงเนาะ
อ
บ่
แม่น
อ๋อืแม่น
ม
อ๋อขนมมันนี่บ่
บ่นี่กับขนมแม่
บ่อันนี้ซื้อมาใส่
โอ้
อ๋อ
ซื้อมา
มันเบิด
โอ้โดยโอ้เห็นในคลิปของสาวมุกเพิ่นว่าเพิ่นมาเยี่ยมมายาม
จ้ะ
แม่น
น้องสาเนาะมื้อน่ะ
โดย
ก็ดีใจเนาะเพิ่นมาเยี่ยมมายามเนาะทางพังไทย
โดยโดย
โดย
เพิ่นก็มาไกลเนาะ
แม่นก็มาไกลเติบ
ก็ถือว่า
เพิ่น
อืม
เพิ่นก็
มาเยี่ยมมาคอยเบิ่งหั้นแหละมัน นานเช้าเนาะก็แต่หึงยังบ่เช้า
โอ้ โดย ก็คือว่าเพิ่นมาเยี่ยมมายามเนาะมาหาน้องเพิ่นแหละมาหลิ้นนำน้องเพิ่น
โดย
อืม
มาเบิ่งว่าอาการน้องเพิ่นเป็นจั่งใดเนาะแม่ดีขึ้นฮอดไสแล้วเนาะ
โดย
ก็ถือว่าตอนนี้ก็คือว่าอาการเพิ่นก็ถือว่าดีขึ้นหลายบ่แม่
แม่นดีขึ้น
อืม
ทางแม่ก็ดีใจเนาะเห็นลูกอันยัง
ดีใจ
ดีขึ้นภายในกว่าเก่าเนาะเพราะว่ายังมีคนมาอัน
โดย
หยัง
มาซอย
ซอย
ช่วยเนาะ
เนาะ
ซอยเนาะ
ช่วยอยู่
มีหืดมียากินเนาะแต่กี้ช้างเนาะคือว่าแน่เฮาบ่มีเนาะได้อยู่ไร่อยู่นา
โดย เพิ่นก็ช่วย เงินทั้งเงินทั้งในอยู่ในกินแล้วเพิ่นช่วย้
โอ
ทุกอย่างเพิ่นช่วยนะ
โดย ก็ถือว่าเพิ่นก็ เมตตาเนาะ
โดย
อืมความรู้สึกแม่เป็นจั่งใดมีอันเพิ่นเข้ามาซอย
แล้วก็
เฮาก็ดีใจเนาะ
อา เนาะคือว่าแหละ
บ่เคยมีเนาะตั้งแต่เกิดเนาะ
แม่น
บ่เคยมีจักเทื่อ
แม่เนาะ แม่น
แบบ
เรื่องเงินคำมันก็หายาก
โดย
แม่น
บัดนี้เพิ่นก็มาช่วยเฮา
คือว่าแล้วคนเฮาก็บ่ได้รู้จักกันเนาะแม่เนาะอยู่ๆเพิ่นก็มาช่วยเห็นแต่ใน
ก็ โดยโดย
มีผู้เมตตาเนาะ
โทรศัพท์เนาะ
แม่น
เมตตาสงสารหั้นนะ
แม่น
เพิ่นยื่นมือเข้ามา
โดย
ทางแม่เพิ่นก็บ่มีหยังเนาะ
ซอยเนาะ
โดย
โดย
นอนแต่กี้ก็นอนแต่อยู่ไร่อยู่นาคือว่าได้อาการลูกก็ถือว่าหนักเด้เนาะแบบอยู่แบบธรรมชาติแบบบ่มีหยังเลยนะเนาะ
บ่มี แม่น แม่น บ่ <laughs> บ่มีหยัง
บัดนี้คือว่าแหละมีผู้เข้ามาซอยเมตตาสงสาร
โดย
ก็ถือว่าดีใจเนาะแม่เนาะ
ดีใจ
กับอย่างก็น้องเพิ่นก็อาการก็ดีขึ้นหลายกว่าเก่าเนาะ
แม่น
เอาพ่อเพิ่นไปไสเด้เนาะ
พ่อเพิ่นนั่น อยู่นา
อ๋ออยู่นา
อยู่นาพ่อ
ทางแม่นี่มาอยู่เรือนนี่อยู่กันจักคนสองคนนี่บ่
นำหน้าบ่
มีสามมีสี่คนเด้
อ๋อ
อืม
สี่คน มีสี่คนห้าคนเนี่ยหาคันทั้งหลานน้อยนะ
อืม
อยู่เฮือน
มาอยู่นาน่ะพ่อเพิ่นบัดนอนนาบัดเนาะแต่กี้พากันนอนนา
พ่ออยู่ผู้เดียวอยู่นา <laughs> อยู่นากิน
อืม
อุกอ่างนะอยู่นากันเนาะ
โดย
ยามมีหยังเต็กไอ้เนาะร้อนอ้าวเนาะ
แล้วก็ตูน แม่น
อากาศก็ร้อนอ้าวมาอยู่เรือนอยู่ซ่านคือว่าได้น้ำในก็ใกล้อาบ
อากาศก็ร้อน ขนาดว่าอยู่เรือนก็ยังร้อนเนาะแม่เนาะ
ฮ้อนอยู่ในพัดลม
เที่ยวแต่อาบน้ำเด้
ก็
<laughs> ฮ้อน
เขาบ่มีพัดลมก็บ่มีคนสิอยู่
อืม
เพิ่นลงเที่ยวตลาดบ่มื้อเช้านี่
บ่ได้ปลุกเพิ่น
ก็ไม่ลงเช้านี่เนาะ
อืมแต่เก่าน่ะปลุกบ่ไปเพิ่นอยากไปบ่หรือว่าเพิ่นชวน
บ่ได้ปลุกเพิ่น ปลุกเอา
เออคือว่าทาง
อืม
แต่
แม่ก็ลงไปหาซื้ออยู่กินเนาะ
แม่น
ก็เลยเอาปลุกเพิ่นเฮาป้าบ่ได้เนาะ
แต่ก่อนนั้นแต่เพิ่น กินยาตอนชีวิตเพิ่นลุกแต่เช้าเลยชวนแม่ไปตลาด
อืม อืม
เพิ่นจักอยากไปตลาดเนาะ
แม่
แบบว่า
มานี่
แบบนี้นะ
เพิ่นเป็นไข้เดี๋ยวนี้นะรถ นอนจม
โอ้โดย
นอนนานดุ
อืม
คือแต่เก่านี่คือเพิ่นปลุกแม่เนาะ
ปลุกแม่
อืมอันนี้เพิ่นก็เป็นไข้บ่ค่อยสำบายกันโตเนาะ
เป็นไข้ เพิ่นนี่นอนนานตื่นมานี่
อืม วันนี้เป็น
เพิ่นบ่ได้กินยาบ่
กิน
อืม
ซุมื้อนี้ก็กินยาแล้วเนาะ
กินยาตลอด
จักมื้อแล้วเพิ่นไข้น่ะ
อืม
3 มื้อ 4 มื้อเลย
อืม
มื้อเช้านี่ก็อยู่อันกินข้าวกินข้าวสองคาบ
คือว่าได้ไข้เนาะเฮาคือว่าแหละนักตนกระโตกินหั้นกินนี่ก็บ่แซ่บเดะ
ก็คือว่ากินยานี่ก็คือว่ากินนำกันบ่กับยาที่หมอเพิ่นแต่งไว้ให้กับยาเป็นไข้น่ะกินนำกันได้บ่แม่
กินน้ำกันเพิ่นก็กินได้อยู่
โอ้ถามเบิ่งว่าเขาเจ้าแหละเนาะเขาเจ้าว่ากินได้เนาะ
อัน ผู้ใหญ่เพิ่นมามื้อนั้นเด้เพิ่นว่ากินได้อยู่
โอ้ถามเพิ่นแหละเนาะแม่เนาะ
เออ
อืม
แบบปัวคุณภาพเด้เนาะ
แม่น
นี่เฮาก็กินแบบปัวพวกแบบบ่สำบายหยังไข้หนาวเป็นหวัด
ก็เลยกินพร้อมกันเลยก็ได้เนาะ
หากินเพิ่นสิแบบเบื่อยาได้เนาะกินได้ค่ะ
โอ้ของกินตลอดเนาะ
แม่นนะ
ไล่เพิ่นกินอย่างเดียว
เวลากินนี่เพิ่นกินสำบายอยู่บ่หรือว่าเราต้องจับหยังให้เวลาฮอดเวลากินยาเพิ่นให้เพิ่นกินสำบายอยู่บ่
คำว่า สบายอยู่ยาตัวนั้นเม็ดน้อยเด้
<laughs> อืม
อืม
บัดยาที่ไข่มันเม็ดใหญ่เนาะกินกินบ่ได้
บ่ยันแบบว่าเพิ่น กินเรื่อยอย่าเพิ่นแคะจั่งซั้นซี้นะ
ก็แค่อยู่
อืมเฮาจะคุมให้กินเนาะ
แม่
ก็ต้องบังคับแหน่น้อยหนึ่งแน่เนาะแม่เนาะ
เลย ลางเทื่อก็
อืม
เฮาย่างไปมาอ้าวคือมีเม็ดยาคือคายออกว่ะ
โอ
อ๋อเพิ่นเอาไว้บ่
อืม
้
เพิ่นเชื่องพุงแก้มบ่
เอาเพิ่นแบบสิอยู่นำ แก้มมันหยังได้เนาะเพิ่นได้เพิ่นลักคายออกได้
อืม เอาบ่ได้เอาน้ำรองลงบ่ซะ
ลองอยู่
เพิ่นก็มีแนวของเพิ่นแหล้วเนาะเพิ่นบ่อยากกิน
บ่ง่าย เชื่องไว้เป็นเนาะบ่ล่ะกะ
เบื่อแล้วว่ากินเรื่อย
เพิ่นเบื่อยาเนาะเนาะแม่เนาะว่าง่ายๆกันเนาะ
เลย
อืม
คือว่าแล้วเพิ่นกินมานี่ก็ ฮอดแล้วบ่จัก2 เดือนบ่แม่
2 เดือนสิเข้าแหละ
โอ
อื้ ม
ก็ได้เดือนปลายเลย
แล้วเพิ่นจึงว่าเบื่อยาเนาะ อืม แต่ว่าหมอเพิ่นก็แนะนำให้กินเรื่อยๆเนาะกินต่อเนื่อง
กินยา เลย
เพราะว่ายาตัวนี้มันเกี่ยวกับแบบว่าปัวแบบประสาทหยังเนาะ
แม่
อืม
ว่าน้องเพิ่นก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆเนาะ
ใกล้สิเบิดแล้วบ่หาคือยังล่ะ
ยัง
คำว่าเบิดนี่เพิ่นได้ให้ไปเอาอีกบ่นี่ใด
เพิ่นเอามาให้เอง
โอ
อ๋อทางสาวกึมบ่
้
เออ
เพิ่นเอามาให้เองเนาะเราบ่ต้องไปเอา
อ๋อ อ๋อเพิ่นรู้อาการเด้รู้อาการของ
แม่น เพิ่นรู้อาการแล้วเพิ่นก็แต่งยาเนาะ
กะว่าเบิดแล้วเราก็ไปต่อยามาเนาะ
แม่มีแต่ไปต่อ
แม่น
เลยเลย
เพราะว่าเฮากินทำบิดมันดีเลยเนาะ
อืม
แม่น
แบบไข้เริ่มไข้ว่าคันว่า
ถูกนะเนาะว่าง่ายๆก็
มันเบิดแล้วเฮาก็เอาแบบเก่ามานะเฮารู้อาการว่าเป็นแบบนี้แล้วนะ
โดย แล้วก็กับลาวนี่ถือกับยาแบบนี้แบบนี้เนาะเพิ่นก็ฮู้แล้วเพิ่นก็มีแต่ว่าฮอดยามเบิดแล้วเพิ่นก็เอามาให้เนาะแม่เนาะ
แม่น
แม่น
เลย
ยามเบิดแล้วก็ไปต่อเอา
อืม
นอกจาก
แต่ก่อนนะ
แม่น
ว่า
เพิ่นว่าจะลงแต่ก่อนนะ
โอ
แล้วมันยากได้ลงไปกะ
้ เพิ่นเคยเอาลงไปอยู่บ่
เอาลงไปตอนชีวิตนี่
โอ้ตอนตะบิดเนาะไปกวดเบิ่ง
อ๋อ ทางแม่ก็ได้ไปนำบ่
ไป
ไปค้างคืนบ่หรือไปกลับ
อืม
ไปกับ
อืมไปกลับเลยเนาะแบบบ่ได้นอนค้างเลย
ก็คือว่าอยู่มุกดาหารนี่บ่
แน่นอน เลย
ก็คือบ่ได้ไกลปานใดเนาะเพราะว่าข้ามสะพานไปก็ ก็บ่ไกลปานใด
ก็บ่ไกลปานใดค่ะ
อืม
ก็ฮอดคราวเดียวเนาะ
มันยากให้เฮ็ดบัตรได้เนาะแล่นโดน
แม่นเนาะเรายังบ่มีบัตรเนาะเพราะว่ายังเฮ็ดหยังเขียนหยังไปบัญชื่อบ่
บัตรขาวอันนี้
บัตรขาวไปบ่เออเฮ็ด
บัตรขาวไปเนาะ
เป็นบัตรขาว
บัตรขาว
ค่ะ
เพราะว่าเราไปแบบชั่วคราวนะ
บัตรขาวข้าม แม่นชั่วคราวไปกลับเนาะว่า
แม่นๆ
แม่นไปกลับ
ง่าย
อืม
สบายเราไปยังพาสปอร์ตก็คือว่าเนาะ
ต้องอยู่ได้ดน
แม่น
แม่น
เราอยู่เป็นเท่าใดมื้อก็ได้เนาะแม่
แม่น
อืม
ถ้าเป็นบัตรสปอร์ตก็คือ
30 มื้อ
แม่นก็คือว่าอันนี้ก็บัตรขาวเราก็
เฮ็ดบัตรขาวไปชั่วคราว
ชั่วคราว มื้อหนึ่งก็
ครับ
แม่นก็กลับไป มื้อนี้เพิ่นกินข้าวกับหยังซะแม่
มัน ยังไม่ได้กินเลย
แต่เช้าพุ
แต่เช้า
อืม
อ๋อตอนเช้านี่เพิ่นกินกับหยัง
บ่อยากได้
กินข้าวบ่แซ่บเนาะเป็นไข้
กินข้าวบ่แซ่บ
คือสิแม่นเพิ่นผู้เพิ่นหาวนอน
ปีนมาพี่ด้วยถามนี่
อวยมานะ เพิ่นสิกินได้ขนมเพิ่นสิมาขนม
จื้อได้บ่นี่ติ
จื้อได้บ่นี่
สิถามนี่สิลิ้นนำนี่
ขนม เบิดจิตในขนม
เคยเห็นว่าจื้อบ่
อวยมา
จื้อบ่
เราบ่จื้อนะ
จื้อให้แน่แถวนี้
อืม
แต่เก่านี่ตอนสติมาหาเพิ่นแรกๆนี่เพิ่นนอนนำแม่เนาะ
นอน
อาการเพิ่นก็ยังบ่ได้ดี คือเดี๋ยวนี้ได้สะดวกเลยสะดวกสะพวงเลย
อืมเพิ่นก็ชวนอยากไปดินหันไปดินบ่
ไปค่ะมา อยู่ดีเลย
อืม
เป็นไข้แล้วบ่อยากไปไส
อืม
คือว่ากับแม่นี่ชวนปากเว้านำกันดุอยู่
ปากอยู่
เพิ่นก็เอิ้นแม่อยู่บ่
เอิ้นแม่
แต่
อืม
อันตอนอยู่หน้านั่น บ่ได้ปากหยังเลยแบบอยู่ผู้เดียวซะม้อยสิมี
บ่ บ่ปากว่าหยัง
ทั้งแม่ถามก็บ่ตอบอีก
บ่ตอบ
เออ
อาการหนักนะตอน <laughs> เว้าง่ายๆกันเนาะแม่
ถือว่าหนักเติบเนาะ
แม่น
เดี๋ยวนี้ก็ถือว่า
ค่าได้กินยาอยู่เนาะถือว่าใครแน่
เดี๋ยวนี้ก็ถือว่าทั้งแม่เพิ่นเว้านี่อาการทั้งสาๆเพิ่นนี่ก็ถือว่าโอเคแล้วเนาะเพราะว่าส่วนปากนำแม่หยังเนาะแม่ถามตอบหยัง
แม่น แม่น
แม่น
เพราะว่าเพิ่นแต่กี้อยู่ไร่อยู่นาแม่ถามหยังก็สะม้อยสิมีอยู่
เวลาเมื่อยเพิ่นก็เว้าเด้เดี๋ยวนี้นะ
อืม
อืม
ตอนเพิ่นไข้ชีวิตมื้อเพิ่นไข้ชีวิตแม่เฮาเมื่อยค่ะ
โอ้เพิ่นเว้านำเจ้านะ
อืม
อ๋อ
อืมก็ถือ
แม่เฮาเมื่อยอยู่หั่นแหละ
โอ
อืม้
แล้วแม่ก็ไปเอาแพทย์เพิ่นมาซักยาให้
เพิ่น
อืม
อืม
ยามีแฮง
อืมก็ยังเพิ่นยังบอกอยู่เนาะ
แม่น
คำคือว่าได้คือแต่เก่าเนาะไข้หยังก็เฮาบ่ฮู้ก็
บ่ฮู้นะ
บ่ฮู้เลยเด้
แล้วเนาะ
อืม
แต่อยู่นาจักเป็นหยังบ่ฮู้ มีแต่นอนอย่างเดียว
ข้าวน้ำเพิ่นก็ กินบ่กินก็ยังบ่จักนะเนาะตอนน่ะ
บ่จักเลย
แบบ
ตอนนั้นนะแต่งเมียนก็ เฮามาส่องมันยังคือเก่า
โอ
อืมลาง้เทื่อเพิ่นเฮาแต่งไว้เพิ่นก็ขึ้นมากินเองเพิ่นบ่
กิน แบบว่าจักมันยังน่ากินกะ บ่ได้คือเดี๋ยวนี้นะกินตอนอยู่นาน่ะ
อื ม
อืม
ถ้าว่ามีแจ่วมีหยังก็ แบบว่าคูดก็ชะโทเบิดอะนะมื้อนี้
อื
กินแบบว่าบ่แม่นคนแบบปกตินะว่าง่ายๆกัน
ม
แม่น
เนาะ
บ่ตอนอยู่นาบ่
ๆตอนอยู่นา
อ๋อเดี๋ยวนี้คือว่าให้นั่งอยู่เทื่อได้บ่
เดี๋ยวนี้กินเจือเดี๋ยวนี้
โอ้ฮอดยาม
อืม
ว่าง่ายเฮาแต่งผ้าขาวหยังมาก็กินนั่นเนาะ
กินแล้วก็กินเนาะ โดย
คือแม่เพิ่นว่าตอนอยู่นาคือว่าให้เนาะสะทรายบ่ได้บ่
เปียกบ่ได้อะไรของเต้เพิ่นนี่
อืม
อืม
ของตอนนั้นอาการเพิ่นก็ถือว่าหนักแรงเนาะแม่เนาะ
แต่อยู่นา แม่น บ่ได้รู้เรื่องหยังนะแต่ก่อน
เพิ่นก็กินข้าวน้ำลายอยู่บ่
เขากินน้ำกินข้าวนะ
ข้าวนะ แม่นกินข้าว
ตอนอยู่หน้านั่น คันได้กินมื้อหนึ่งก็2-3มื้อพุ่นที่ได้กินข้าว
เออแต่น้ำน่ะกินอยู่น้ำน่ะกินได้
อ๋อ
กินอยู่น้ำ
เว้าง่ายเพิ่นก็บ่คิดอยากเนาะ
เพิ่นบ่อยากกับอีกอย่างก็แบบ
แม่
เพิ่นบ่นั่นนะแบบอาการเพิ่นแบบ
แม่น
เป็นแรงตอนนั้นน่ะเนาะแม่
แม่
กินก็ได้บ่กินก็ได้เนาะแบบคือแม่เพิ่นเว้านี่แหละหลายมื้อจังกินกินเทื่อหนึ่งคือว่าแหละ
แม่น
เจน
แต่
สองมื้อสามมื้อ
โฮเพิ่นเฮโตนอยู่นะ
เพิ่นโหบเนาะ
เจนดำ
อืม
อันนี้เพิ่นเป็น2-3มื้อนะโฮบได้เติบได้
อืมคือว่าแล้วเนาะ
เพิ่นบ่กิน
เป็น
เมื่อย
ข้าว
ไข้
ไข้
เนาะ
เนาะ
ไข่นะ
อืม
อ้ายเพิ่นว่าโอ้ยเพิ่นว่าบ่กินข้าวนะมื้อเข้าไปแท้เพิ่นอ้ายเพิ่นน่ะ
อืมแม่นนะเป็น
อืม
แท้ว่ะ
ไข้เด้
ร่างกายเราบ่สำบายมันก็โห
แม่น
แม่นเป็นไข้แล้วถือว่าลงง่ายนะ
เออ
เป็น
ขนาดเช้าแล้วก็หลายมื้อเติบสติไปเช้า
โอ้ยลูกล่ะ
จังแซ่บเนาะกินข้าวกะ
ค่อยไข้อะแม่น
มื้อหน้ามาหาเพิ่นแหน่ลูก
<laughs>
เพิ่นอายบ่คือแนวใดเนาะ
เพิ่นก็ง่ายๆนั่นแหละเพราะว่าสิเจ้ายังบ่เคยมาจักเทื่อเด้ <laughs> แต่
แม่น
มาหลายคนบ่เพิ่นอายบ่
ข่อยมากะเพิ่นก็แนมอยู่แต่เพิ่นก็บ่ได้ถึงขั้นว่านั่นเนาะแม่แต่
จะมาแต่เก่าปิ่นมาใช่บ่
ก็ถือว่า ก็ปิ่นอยู่แต่ว่าก็ ประมาณนี้แหละสาวดวงเองก็เพิ่นก็ปกติส่ำนี้แหละว่ะ
อ๋อ อืม
โดยโดย
แต่ก่อนเต็กแล้วกินแต่ข้างให้
โอ
นอนเนาะ
้
มาครั้งแรกก็นอน
อยากกินเพิ่นว่าอยากกินเพอบ่ แนวใด
ยังบ่ทันได้อยากหยัง
เออ
อืม
ถามยังบ่ทันอยาก
เออ
แต่เก่าเพิ่นมักกินไข่เด้แต่เก่าเนาะ
ไป
อืม
จับทำไมต้มมาให้แล้วก็จับไปซื้อเช้านี่ก็
เพิ่นมาเยี่ยมมายาม
อืม
แม่นบ่คิดอยาก
มันเมื่อวานมื้อซืนนี้เพิ่นได้หยังมาตอน
เพิ่นก็ไล่ ขนมปิดนี่นะกับอัน้
โอ
อัปสรา
อืมดอกไม้
อืม
กับขนม
เนาะ
กับหมากไม้นั่นแหละ
อืม อืมเพิ่นเอามาต้อนน้องสาเนาะ
หลายอย่างเพิ่นเอามาให้
อืม
เนี่ยอยู่ได้กินเด้อเนาะ
โดย
เลย
โดยโดย
เพิ่นมาต้อนมาเยี่ยมยามเอาของมาฝาก
มาทางใดทางเฮาสติ
เบิ่งสะดวกก็จะเอาเงินให้ทั้งแม่เพิ่นก่อน
รบกวนเวลาเพิ่นหลายเลยนี่
เออ
โดย
สะดวกก็เอาเงินให้ทั้งแม่เพิ่นไปซื้อให้อันสาๆกินก่อน
โดย
ซื้อขนมเนาะเอาบ่เงินนี่มาเอาด้วยฮะ
แม่น เอาบ่
เอาบ่มาเอาน้ำสะดวกไว้ มาดู
เอาบ่เงินนี่จักบ่ใบยังนี่น่ะ
หามาเอาแล้วแม่เพิ่นสิให้นี่มาดู
จักบ่ใบยังนี่น่ะ
มาดูมาพี่มาพี่
ไปนี่อวยมาแม่
เอาเงินนี่เอา
อย่ามา
อวยมาแล้วจะเอาเงินให้ชื่อเฟอเด้อค่ะ
สะดวกสะดวกสิเอาเงินให้นี่
ไอ้ว่าก็
แม่น
อวยมาแม่
จะเอาเงินเพิ่นเนาะไว้พอได้ซื้อขนมกิน
โดย
ว่า 10,000กีบเนาะเป็นเงินไทยยัง20บาทบ่
เอามา
แม่น
แม่น 20 บาทเนาะ
20 บาท
20บาท
เบิ่งสติก็สิเอาให้เนาะสะดวกเนาะ
เอานี่เอาเงินเอาไปซื้อขนมมาให้แม่เพิ่นก็ได้เอา
สะพวงมีเงิน20บาทพันพี่น้องเอ้ย
อ๋อจะมีเงินไทยบ่นะ
แม่น
ให้เพิ่นซื้ออัน
ข่อยเหลือมาแต่นั่นเนาะ
ให้เพิ่นซื้อเพอเนาะเอา
หาแม่อะ
ไปซื้อเพิ่นกินเด้อ
เอาบ่
หาแม่ สะพวงก็ให้เพิ่น20 บาทพันพี่น้องเอ้ย
เอาน้ำข่อยได้แม่นะ
ปิดหลังใช่ไหมแม่
ให้น้ำแม่นี่แหละเอา
ไม่ซื้อเพิ่นกินเนาะเวลาเพิ่นอยากหยัง
บ่ลังบ่แดมเนาะคือชาวเต้าอะชาวเต้าจับได้นี่บ่เอาได้เอาหยังให้ก็บ่เอา
เออ
โอ
นะ
คือว่าแห้ละเพิ่นแบบ
ก็ต้มขนมบ่เอานะ
เพิ่นอายผู้นี้นะ
แม่น
แม่น
ผู้นั้นเพิ่นผัดเว้า น้ำหมู่เลยผู้นั้นผัด
อืม
เนาะเพิ่น
หากเพิ่นได้เอาเงินคำช่วยเนาะก็
ปากเว้านำได้ทางน่ะ
ขอให้เพิ่นนั้นสุขภาพเพิ่นแข็งแรงเด้อหาเงินให้คำให้ร่ำ
อืม
โดยสาธุ
รวย
โดย
แม่คือกันเนาะ
สาธุ
หาเงินได้หลาย
<laughs>
ใช้จ่ายมาสิได้มาเยี่ยมมายามก็
เออ
โดยโดย
ทักแม่คือกันให้อยู่ดีมีแฮง
ขอบใจหลายๆให้อยู่ดีมีแรงให้สุขภาพแข็งแรงแหละ
โดย โดย
อันนี้มีอายุมันยืนมันยืนเด้
ส
อ
สาธุ
ส
าธุ
เนาะ
า
สม
แม่ก็คือ
ธุเนาะ
ปากแม่เด้อ
กันเนาะทั้ง
โดยโดย
ชาวชาคือกัน
โดย
โดย
แม่น
ให้หายให้เศร้าไว
โดยโดย
โดย
ๆพู้นแหละมื้อหน้ามื้อหน้าเราก็สิมาเยี่ยมมายามใหม่เนาะ
แม่
โดย
ทางสะดวกกับสาวพวงก็หาสิมาครั้งแรกเนาะก็บ่
โดย
โดย
ได้สู่มานะ
โดย
แม่น
<laughs> เห็นแต่สติเพิ่นมาก็เลยบ่ได้มาหั้นนะ
โดย
โดย
เพราะว่าเราก็ยากเวียกเนาะสาว
โดย
แม่น
พวง
ก็ได้เพิ่
โดย
โดย
นสิมาเยี่ยมเรื่อยอยู่เพิ่น
แม่นก็สิมาอยากมาเยี่ยมยามนี่แหละ
โดย
ในใดก็อาเช้าสิได้ขอตัวกลับก่อนเด้อบัดเด้อ
โดย
โดยสบาย
โดยสบาย
สบาย
ดีเด้
ดีแม่
ดีสบาย
อ
สบายดีสบายดี
ดี